ครับผม สวัสดีครับ ครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม ตอนนี้ก็มาที่ช้างนะครับ อันนี้ก็เห็นมีอยู่เชือกหนึ่งนะครับ โอ้โห มีร่มอย่างดีเลย ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นจามจุรี นี่ครับ ก็มาเจอช้างเลย ลงมาก็เจอแล้ว เป็นแม่พังนะครับ โอ้ หูขาดข้างหนึ่ง แต่ก็อายุยังอ่อนอยู่นะครับ ก็สวยดีอยู่ เราก็จะดูฝั่งทางนี้ เราต้องดูฝั่งทางโน้น นี่ครับผม สวยงาม เดี๋ยวจะไปดูนะครับ ช้างตัวผู้ก็คือช้างพลาย อยู่ทางไหนช้างพลายเขา นี่ เจอแล้วครับ มาแล้ว ถึงแล้วนี่ แต่จะซ้ำก็เนาะ อบกีดมานา เอ้ย กวนอังกู แต่จะไอ้เตือบ เตือบ แต่ตะกอง
โอ้ย เตือให้หมอ
เตือ
เตือ เตือเนาะ
แต่ตอซ้ำมัดซ้ำเนาะ
มัดไอ้บืนเนาะ
นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ
อาเจียงตะหน่วยนะ
มีอยู่ตัวสัญญาณ
ตัวแม่กูอาเจียงนี่ ไอ้พืชนั่นเองก็เหรอ
ไอ้โกทีมลูก เอาเส้นนี้
กูมัดซ้ำในเจียงนี่ ตอซ้ำ มึงมัดซ้ำในเจียงเนาะ
กรอบตอแทบนะ
ฮะ เออ นี่ คูณเอาได้เจียงนี่
ตอละกรอบแทบวะ
เออ ไอ้คูณวะ
นี่ครับ ตัวเลขของอาทิตย์นี้ ตัวเลขของวันนี้กำลังมาถึงหมาดๆ นะครับ ตอนนี้
โอ้ สไตล์บอกความจริงจริงครับ อะไร
มัดไอ้โบ๊ะดู
ไอ้เจียงในไอ้
ตอนนี้
ไอ้เจียงในมันต้อนเลย
มาตอนทางนี้นี่
ตั้ม ดูดิ
เออ
โอ้ ให้เสียบปือ
เออ มัดโบ๊ะ มัดโบ๊ะ
นี่ครับ
มัดโบ๊ะบิ
แล้วเรื่องอายุมาเนี่ย พบเลิกพุทธ
เนาะ โอ้ รอกินเอาลูก
นูจะกว่าไปไหม ขณะกัดบะ เมื่อกี้ได้ใครกัดบะ อันเทนะปามุจิตบิ
ควันพืชเรือเนี่ย
โอ้
เป็นเรือเนาะ
โลละ
ที่แม่กูในคันกูใน อันนี้ไอ้ก็รอ
ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ
นี่ครับ
ช้างเชือกใหม่
ว่าที่หา
นี่แหละครับ
เนาะ
ซ้ำได้
ซ้ำ มักโก้เนี่ยจะไป
ก็ต้องอะไรซ้ำเจ็บว่ะ
ฮะ
มัดบัวนึงไป
มัดกระบอกอะไรอยู่พวกนี้
แต่เจียงจะซ้ำพด
บ่บิเป็นไงเนาะ
แต่เพราะไอ้แม่ทางกระนองไอ้ทาไปไอ้กัดบะ
ฮะ นี่นะ ถ้าเราพื้นไอ้ไข่ตีในวิซ้ำ
โอ้บะกูก็บะก็ได้เท่านี้
ออกโอ้ แม่ก็ผมเลยโอ้ไอ้ ลือติดลิ้น
เออจะไอ้ซ้ำไอ้ซ้ำเลย
ลอยซ้ำจะไอ้ซ้ำก็คือดี
นี่นะครับ แต่เขายืนอยู่ที่สูง ก็มีอีกนะครับนี่ อันนั้นถ่ายรูปได้ไหมครับ
ดูแกดูตัวนั้นหน่อย ดูตัวนั้นหน่อย
ไม่มาแล้วก็ดูเฉยๆ นี่นะครับ อีกเชือกหนึ่ง อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ แต่เห็นว่าตัวนี้ยังเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ นี่ก็อีกเชือกหนึ่งนะครับ เชือกนี้งายาวอยู่ นี่ก็ช้างพลายนะครับ ไม่ค่อยสูงนะครับ ช้าง ไม่ค่อยสูง นี่งาใหญ่อยู่ครับ เชือกนี้งาใหญ่ ถ้าเชือกนี้โอเคเลยนี่งาใหญ่มาก แต่เชือกนั้นงาจะเล็กหน่อย แต่ไม่ค่อยสูงนะครับ ไม่ค่อยสูง เตี้ย ฮะ งาใหญ่งาโอเคอยู่เชือกนี้ ครับ คนนี้เพราะพืชได้ยี่พง นี่ก็อีกเชือกหนึ่งนะครับ มีช้างพลายอยู่สองช้างพังอยู่สองนะครับ มีอยู่สี่เชือก เห็นแล้วครับวันนี้ สี่เชือก ผู้สอง พลายสองพังสองนะครับ สถานที่อยู่ก็โอ้โหนะครับ มีร่มอยู่อย่าง ดีนะครับ
ใช่ถ้าปล่อยไว้นานมันก็ ไปดูตรงนู้นก่อนเนาะเชือกเรา
ขายลูกขายมอนมาขาย ขายเก็บดอกอันแม่เนี่ยไปเปรียบเทียบตัวนู้น
ครับผมดูแล้วสี่เชือกนะครับ ตอนนี้ก็ดูยังไม่เสร็จดีนะครับพอดีฝนตกนะครับ นี่นะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับ ตากอากาศจริง ๆ นะครับ นี่เห็นไหม ไม่เฉพาะตากอากาศนะครับ ตากฝนด้วยนะครับ อันนี้บ้านพักตากอากาศบ้านพักตากฝนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกด้วยนะครับ พอดีมายืนหลบฝนอยู่นะครับ ตอนนี้ดูช้างก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ ดูไปแล้วนะครับสี่เชือก แต่เขาจะ ปล่อยขายแค่เชือกเดียวนะครับ นอกนั้นน่าจะยังไม่ขายนะครับ ก็ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อีกหน่อยก็คงจะเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยว จะดูกันให้ชัดๆ แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้กำลังจะให้ควานเขาจับให้ดู พอดีฝนลงมาพอดีนะครับ ฝนลงมาพอดีก็เลยต้อง วิ่งเข้าหลบฝนนะครับ ที่บ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็ตากฝนด้วยนะครับ นี่ตากจริง ๆ เลยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ให้กำลังใจในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกแล้วก็ช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอา เขาจะเตรียมตัวไปอีกแล้วครับ จะเดินทางต่ออีกแล้ว จะไปยังไงเนาะที่นี่เนาะ เปียกหมดแล้วนี่จะไปยังไงนี่จะหาอะไรมา นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ขอบารมีพระครูประกรรมคุ้มครองทีมงานนะครับแล้วก็องค์เทพผู้ดูแลพญาคชสาร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ทุกพระองค์ทุกพระรูปทุกพระนามนะครับจงมาอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ลูกให้หลานนะครับที่เดินทาง มาเพื่อที่จะหาช้างนะครับไปแทนกับ พ่อใหญ่ธงชัยในวันนี้นะครับก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึง FC ทุกท่านทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับขอให้เฮงตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไปสมความหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับผมสวัสดีครับ